เริ่มเลยเริ่มรีวิวเลยครับ
แต่จริงๆมันคือปืนแก๊ป
น้องกัดครับสวัสดีครับก่อน
ผมจะยิงให้ดูหนึ่งนัดนะครับ
อืม
โอ้โหคุณพ่อคุณแม่เผ็ดเลย
ปืนอะไรครับ
มันแก๊ป มันไม่อันตรายนะครับไม่มีลูกนะครับ
อ่ะแล้วยิงแบบมีลูกให้ดูสัก สองกระเบื้อง
อันนี้มันอันนี้มันไม่ใช่ลูกอันนี้มันคือสะเก็ดไฟ
อ๋อสะเก็ดไฟ ยิงห่างๆเลยนะ เดี๋ยวป้านกตกใจ
ไอ้ช้าง มึงไปห่างๆ
ก็ไปห่างๆสุดแล้ว
ไปแล้วพอแล้วลูก อ้าวลุนลุน
ไม่ได้ยังไม่ยิง
หล่น
เฮ้ยมันเล่น
ลูกหล่น
เล่นน่ากินเลย
สี
ยังไม่ได้ยิงเลย
อันคันนะเนี่ย
ไหนเอาไหมเอาไหมรู้อ่ะ เอาไหมลูก อือหือ เป็นไง
นี่ว่ะ
ไหนควงปืนอากาศมาควงปืนใกล้ๆให้แม่ดูหน่อย
อืม
ไหนทำไง อันน่า เอาใหม่ อันน่าเอาใหม่ เด็กห้าขวบควงปืนนะคะอันนี้เห็นเปล่าป้าทำได้เปล่า ป้าอีกสักกระเบื้องหนึ่งแม่ให้สองกระเบื้องไง
โอ้โห
จัดไปอีกกระเบื้อง
อีกกระเบื้องหนึ่งเลย
ใส่น้ำตาลไปข้นๆ
ป้า ป้านกหัวใจวายแน่เลยวะ
ตายแน่ช็อกแน่มนุษย์กัดชักแน่ ทำไมแรงแน่ดู
อืมอ่ะเดี๋ยว
ร้อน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 ไฟ
อืม
เดี๋ยวสักวันนะมือมึงอะ
ไฟ เอา วิธีการใส่ การวิธีการใส่
นี่ครับ
อ่า แล้วยังไงต่อ
ถอดออกก่อนนะครับ
อ่ะวิธีการใส่ใส่ลงไป
ถ้าถ้ามันหลุดอย่างนี้มันก็ต่อได้นะ ทุกคนห้ามเอาไปทิ้งนะครับ
อืม
เสร็จแล้วก็
อะไรติดปากอะ
มันจะมีมันจะมี
นะอะไรติดปาก
โยเกิร์ต
โยเกิร์ต อะไรไปไหน
<laughs> อ่ะเราทำไงนะ
อ่าทุกคนห้ามไปทิ้งนะครับ แต่จริงๆมันต่อได้ใหม่แต่
ถ้าถ้ามันหลุดมาทุกคนห้ามไปทิ้งนะ อ่าอ่า
อันนี้มันต่อได้ใหม่นะครับเห็นนี่ตรงนี้ไหมครับเขาเอาไว้ต่อกับตรงนี้ครับ
อืม อ่า
อ้าวเต็มรู้ที่ว่า
อืม อ่า แล้วก็ใส่อะไรลูกโม่
ใส่ลูกใส่ลูกใส่ลูกปืนครับ
อ่า ลูกปืน
ลูกปืนนี่มันจะเป็นกระสุนดินนะครับ
อืม
แต่อะไรกดคอก็ไม่รู้
อ่า แล้วก็ทำไงต่อ แล้วไงต่อ
ก็ก็ก็ยิงเลย
ไม่มีใครหิวกันบ้างเลยไงวันเนี้ย
อ่ะ อิ่มไง เพิ่งกินก๋วยเตี๋ยว อ่ะ นี่ครับ น้องออกัสกำลังจะไปยิงที่สนาม
ห่างๆ
สนามยิงปืน one two three เริ่ม
วันทูทีขอใส่รองเท้าก่อน เก็บ ที่หนามถ้ำ
อืม
น้ำจิ้ม
น้องออกัสจะไปสนามยิงปืนแล้วนะคะ ไปเลย พอแล้วลูกร้อนแดด
อุ้ย
โอ้
ไหนเอ้ยกูก็รู้ว่ามันยิงกูยังไม่ตกใจอีก
อ่ะ เออ ทำไมอ่ะ
อยู่ อัดลำด้วยเฮ้ย
ลูกสุนมันออกแล้วมันไม่ออก
อืม
ลูกสุนมันออกแล้วมันไม่ออกอ่ะ
อืมอ่ะอ่ะอ่ะมา อ่ะ อืม อืมควันขึ้นเลย อ่ะยิงเลยหมดยัง
หมดแล้ว
ลำอะไร
พอก่อนไหม
พอแล้ว
เดี๋ยวตอนเย็นต่อนะสวัสดีครับบ๊ายบายกันทุกคน
เอ้ยอย่าเพิ่งบ๊ายบายดิยังไม่จบคลิปเลย
หรอยังไม่จบอีกเหรอ
อืม
งั้นเอาไปปืนปืนเล็กอ่ะ
ออมชิบหาย
อืมพูดไม่พอเลยน้องกัสขอโทษครับทุกคน
ขอโทษครับทุกคน
ไม่รู้แล้วร้อนไม่แกล้งแม่
อาจจะมี อาจจะมีคำหยาบคายมากนะครับ
เออ ไม่เอาปะไปเอาปืนเล็ก ปืนสั้น
ยิงแบบเปล่าๆให้ดูนะครับ
ครับ อ่ะเช็ดก่อนเดี๋ยวแม่เช็ดฮะ อร่อยไปหน่อย
อะไรไปไหน
เปื้อนมาละมา ปะไปเอาปืนเล็ก น่ะใครกินโยเกิร์ตทิ้งไม่เก็บด้วย น้องออกัสแน่นอน นี่นะคะทุกคนน้องออกัสกินแล้วไม่เก็บ
กินไม่เก็บครับ เอ้ย
พระเจ้าถ้วยกล้วยทอดมีคนเอามาให้จะกินไหมหน่อย
ขอขอนมเปรี้ยวได้ปะ
คือกินไปแล้วขวดหนึ่ง
ขอนมเปรี้ยวได้เปล่า
โอ้กินชิมหน่อยได้ปะล่ะ
กินกินโยเกิร์ตไม่ไหวแล้วเอามาให้เขานะ ทุกคนน้องออกัสมาให้เขานะ
จะมาขอกิน
อ่ะมันว่ามันไปไปเอานั่นละ ไปเอาใหม่
เปรี้ยวว่ะ